เออคิดยังไงการเลี้ยงวัวครับ คิดยังไงการเลี้ยงวัว
ดี
จริง แล้วพี่ว่าพี่จะเพิ่มลูกอีกไหมครับ
เพิ่ม
เพิ่มแน่ๆ
เพิ่มพ่อพันธุ์
เดี๋ยวกูไม่รวย
<coughs> เพิ่มพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
อืม
ผสมกันเอง
เออ รองทรงกลางพอคนผมชี้ตัดปุ๊บแม่งได้รองทรงต่ำเลย
อยู่ไหนนะ
เองอ่ะเองตัดไงมันไอเนี่ยมัน <laughs> ลงมาเรื่อยๆไงเข้าใจปะ
เอาเรามันลงมาเรื่อยๆป่ะ
เออ
แบบมันยาวไวใช่ไหม
เออไม่ถ้าผมชี้อ่ะมันจะไอนี่มันจะแทงออกมาเลยมันไม่ได้ไปตามผิวอ่ะ
ตัดแล้วมันแทงออกมาเลยป่ะ
ไม่คือมันยาวอ่ะมันจะออกมาไงตอนมันยาวอ่ะ กูจะไปเปลี่ยนแล้วกูรำคาญด้านหลัง ไม่ใช่เลยหรอก น่ารักมากเลยนะครับ กูอยากแข่งแบดไหมกูก็อยากแข่งนะแต่ขอให้รองเท้านันยางนี่แห้งภายในวันจันทร์นะถ้ากูซักวันอาทิตย์
<coughs> ของเราหยุด
อะไรนะเพื่อน
ทำอะไร
เราถ่ายคลิปเองเลี้ยงวัวไง
เพื่อ